ถามนิดเถอะขอจริงๆน้องแอนเนี่ยมีเขาเรียกว่าบรรดา คนติดตามผลงานเนี่ยเยอะมากตรงนี้มีใครติดตามผลงานน้องแอนบ้างขอดูมือหน่อยสิ เฮ้ยพี่นิกเฮ้ยพี่นิกสองครั้งนะสองครั้ง
หนูด้วยหนูด้วย พี่โอ๋ยพี่โอ๋ยคนรักเป็นร้อยหนูอ่ะ
จ้ะ จริงป่ะคนเกลียดเป็นล้าน
คนเกลียดเป็นร้อย
น้องแอนครับน้องแอนมี Facebook ที่ มีคนเป็นเพื่อนอยู่เท่าไหร่หรือคน follow อยู่เท่าไหร่นะเห็นเขาบอกว่าเยอะมากเลยเนี่ย
ไม่เยอะค่ะ
เท่าไหร่ครับ
ก็ถ้าเกิดว่าแบบติดตามก็ถ้าเกิดแบบ add เป็นเพื่อนหนูก็บอกไว้ก่อนนะคะว่า หนูรับ add ไม่ได้แล้วเพราะว่าเฟซเต็มก็ยังไงก็ส่งข้อความมานะคะแล้วก็เดี๋ยวหนูจะ add friend กลับไป
ครับ
เต็มเต็มแล้วก็มีคนติดตามแค่
ติดตามเท่าไหร่ครับ
6,000 กว่าคนเท่านั้นเอง
โอ้โห
เออ
โทษทีนะแอนนะแอนเล่นหนังได้100
ค่ะ
ล้านมากี่เรื่องครับ
เล่นหนังมาได้แค่3,000เองพี่อุ๋ย
ชิบหาย
เขา
มา
ร้องไห้ด้วยเขาให้หนูร้องไห้ด้วย
แล้วคนเขาหลงเสน่ห์น้องแอนตรงไหนบ้าง
ตรงที่แบบ หนูเป็นตัวของตัวเองนะคะแล้วก็ไม่ค่อยแบบมีอะไรพูดตรงๆไม่เฟกไม่อะไรจริงใจอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เฟก ผมเนี่ยพูด
พี่เล็กพูดตรงกันเลยดีกว่า
ไอ้ จริงหรือเปล่าจริงป่ะงั้นพี่พูดตรงๆเลยนะ
ว่า
ชอบน้องแอนมากเลยตรงที่เป็นผู้ใหญ่แล้วก็อายุมากเฮ้ย
ยังไง ว้าย
ตรงที่เป็นผู้ใหญ่แล้วก็พูดอะไรปุ๊บได้หมด
หนูหยุดที่25
ใช่ไหมได้หมด
หนูไม่เยอะหนูไม่เยอะ
แต่พี่หยุดให้ที่29นะ
ไม่เอา
<laughs> น้องแอนนี่พูดอะไรได้หมดเลยนะครับจัดการตรงนี้ได้ดีมากแล้วก็เป็นขวัญใจของตากล้องมากๆเลยนะครับขอบคุณน้องแอนมากนะครับผม
พี่อุ๋ย ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ
มาเจอกับสาว Hyundai Smart Pretty Vote ของเราหน่อยเอาไปรักน้อยๆแต่รักนานๆกับน้องนุกซี่นะครับแนะนำตัวหน่อยสิ
สวัสดีค่ะ นุกค่ะ อัญพัฒน์วัฒนาตันติรัตน์ค่ะ เสร็จแล้วค่ะพี่อุ๋ย
นุกครับพี่ถามอะไรตรงๆจากใจได้ไหม
ค่ะ
เองจะรีบกลับบ้านเหรอครับ แฟนมารอแฟนเป็นมอเตอร์ไซค์อยู่ข้างนอกมารอหน่อยครับพี่
ไม่มีแฟนค่ะพี่อุ๋ย
จริงป่ะเพียงขอให้เป็นจริงเถอะถ้าแฟนมีก็ขอให้คนนั้นมีอันเป็นไปเพียงเอาอย่างนั้นเหรอ
แฟนคลับ
เอาแฟนคลับโอ้จริงๆมีแฟนน่ารักใช่ไหมไม่มีไม่มีนะครับตอนนี้โหวตปิดไปยังโหวตปิดไปยัง
อันดับ 2ค่ะ
ปิด อันดับ2นะครับ
พี่โหวตกันยังคะ โหวตกันยังคะ
พี่หลงเสียตังค์ให้หนูยัง
ยัง
รู้ไหมว่าน้องนุกซี่มีอะไรดีไหนบอกสิ
อืม <laughs> เพื่อนเพื่อนบอกใหญ่ ขาใหญ่
ขาใหญ่
ไม่รู้พี่อุ๋ยมีอะไรดีก็ไม่รู้อ่ะ
น้องนุกนะครับน้องนุกมีอะไรดีรู้ไหมน้องนุกมีอินสตาแกรมดี
หนูก็มี
เอาใจไหนบอกที่อินสตาแกรมเราเป็นยังไงบ้างชื่ออะไรเผื่อคนจะไปตามดูบ้าง
พี่มีใคร follow ไหมคะ มีเห็นไหม
แล้วเป็นพี่ผู้หญิงด้วย
พี่ผู้หญิงด้วย
แล้วผู้ชายหายไปไหนหมด
ไม่ออกตัว
ไม่ชอบความใส
แฟนเขานั่งอยู่ข้าง
ไม่ชอบความใส อ่ะนั่นนั่นโดนยกมืออยู่นั่นยกมืออยู่นั่น พี่สิงห์ของเราพี่สิงห์ยกมือหน่อยนะพี่สิงห์
ๆค่ะอินสตาแกรมนุกซี่ค่ะพี่อุ๋ย
นะครับ นุกซี่มีคนติดตามกี่คนครับในอินสตาแกรมครับผม
150,000 คนค่ะ
ฮะ เท่าไหร่นะ
150,000 คนค่ะ
คนติดตาม 150,000 คนน้องเล่นหนังไม่กี่เรื่องครับ
เรื่องหนึ่ง
คือ
เรื่องเดียวกับแอร์ได้ 3,000 เท่ากัน
<laughs> ค่ายอะไรสหมงคลป่ะ
ช่อง 3
ช่อง 3ด้วยเรื่องอะไรนะ แรงเงา
เรื่องอะไรนะ ดาวเกี้ยวเดือน
อ๋อดาวเกี้ยวเดือยอ๋อดูแล้วเนี่ยเจนนี่ใช่ไหมอ๋อโอเค <laughs> ใช่ไหม
บอกว่าวันนี้มี ไฮโซชัญญาธรรมดาขอถ่ายรูปนุ๊กไป
อ่ะไหนพี่ร้อนเราบอกที่ไม่รู้จักว่ะ
วันนี้นะครับขออนุญาตข้ามจังหวะน้องเขาดังมากนะครับใน IG ไปตามนะครับจะบอกว่าวันนี้มีไฮโซคนหนึ่ง ชื่อชัญญาธรรมดา ไฮโซสาวน้อยไฮโซนะครับน่ารักสวยมากขอบอกว่าเขามาหาผมแล้วขอบอกว่าขอถ่ายรูปกับสามสาว ใบเฟิร์นนุกตุ๊กตาเพราะว่าเขาตาม follow IG อยู่เขาบอกสามสาวเนี้ยดังมากใน IG นะครับใครไม่เคยเล่น IG ไปสมัครซะขนาดสาวน้อยไฮโซมาขอถ่ายรูปด้วยนะครับแล้วไปตามได้ชัญญาธรรมดาลงรูปแล้วด้วยนะครับสุดยอดมากยังไงฝากติดตามนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณข้อมูลดีๆจากท่านคาร์ลอสนะครับ แน่นะครับนะนี่คนแรกและแสนกว่านะก็ขอให้นุกประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็หวังว่าเมื่อโหวตรวมมาจะได้เป็นที่หนึ่งนะจ๊ะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะปรบมือดังๆให้กับน้องนุ๊กหน่อยครับตัวแทนของเราในปีนี้ถัดมาครับนี่ ไอ้ นี่คนนี้นะ
อ๋อผิดด้าน
มี
ค่ะ
คนถามผมวันนี้ว่า พี่อุ๋ยครับน้องคนไหนในบรรดาฮุนไดเอ็นเจล ที่แต่งหน้าและไม่แต่งหน้า หน้าตาต่างกันมากที่สุด
ก่อนแต่งหน้านี่คือดูไม่ได้เลยค่ะ
ไม่ใช่ครับก่อนแต่งหน้าเหมือนเด็กมัธยมปลายเหมือนฮอร์โมนน่ะเคยดูไหมฮอร์โมนเด็กฮอร์โมนถ้าพอแต่งหน้าปุ๊บโอ้โหเป็น อย่างนี้เลยดูเซดูเซ น้องเพลงไหนแนะนำตัวหน่อยสิน้องเพลง
หัวโปก ค่ะ
แนะนำตัวสิจ๊ะ
ค่ะ น้องเพลงนะคะ จินดาภาสุภรัตน์ค่ะ อายุ 18 ปีค่ะ
อายุ18ปีใครอยู่กับเราเนี่ยมาหลายปีเนี่ยจะรู้ว่าตอนนั้นรับน้องเพลงมาก็อายุ11เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว
ตอนนั้นอายุประมาณ
ตอนรับมาก็
14 ครึ่ง
24ตอนนี้ยืมมาก็ประมาณสัก29แล้วนะ
ยังค่ะพี่อุ๋ย
ไอ้
24 ครึ่งอยู่
24ครึ่งน้องเพลงนี่น่ารักมากเลยเป็น MC ตัวแม่ที่มีความสามารถแล้วก็น่ารัก
ขอบคุณค่ะ
ผมได้ไปคว้าจากคนอื่นเข้ามาอันนี้ยอมรับนะครับไปซื้อตัวมาจากค่ายยุโรปนะครับ
จ่ายตังค์หรือยังคะ
ฮะ
ทวงตังค์เลยละกัน
ตอนนั้นเขาปล่อยมาเป็น free agent ไม่มีการเสียตังค์นะครับซื้อตัวมาจากตรงนู้นเอามาลงตรงนี้น่ารักมากแล้วน้องเพลงเป็นคนดูเดือดใครจำได้บ้างมอเตอร์โชว์
ค่ะ
น้องเพลง แหวกตรงนี้ดีพี่เฮียก็จำได้น้องเพลงแหวกเป็นโลโก้ Hyundai
ไหนใครเป็นแฟนคลับเพลงบ้างคะ
สุดยอด มีแฟนคลับไหมขอแฟนคลับขอมือนิดนึง
ขอเสียงหน่อยค่ะขอเสียงหน่อย พี่ ขอบคุณค่ะ
นะครับเนาะ
เดี๋ยวรับเงินหลังบูธ
รับเงินหลังบูธ
สร้างมาหน้ามาค่ะ
น้องเพลงตอนนี้นะครับ มีผลงานอีกมากมายแล้วก็อยากให้พวกเราติดตามกันแต่จะตามน้องเขาไม่เจอเลยเพราะน้องเขาเป็นสายลับ CIA จะหาตัวไม่ค่อยเจอผมเองไปไล่ตามหายังไม่ค่อยเจอเลยเหมือนกันเป็นคนที่สืบประวัติยากมากนะครับขอให้
ปกติอยู่ในถ้ำค่ะจะโผล่ออกมาเฉพาะมอเตอร์โชว์กับเอ็กโป
จริงหรือเปล่าครับหากินอยู่ในถ้ำเขียนฝาผนังไปเฮ้ยไม่ใช่ละเอาผมมือดังๆให้น้องเพลงกันหน่อยจ้า
ขอบคุณค่ะ
มาถัดมาเสื้อแดงแรงฤทธิ์นี่เสื้อแดงเขาไม่อยู่กันแล้วนะเนี่ย
ไปเปลี่ยนเสื้อทันไหมคะ
นะครับ จ้าไหนแนะนำตัวซิคนนี้เป็นคนนี้สาวคนนี้
ค่ะ
ชอบเขาเรียกประทับใจเป็นพิเศษ
ค่ะขอบคุณค่ะชื่อวันวันค่ะชวราจีราโชสุรัตน์ค่ะ
นะครับน้องวานนะครับมีใครเป็นแฟนน้องวานบ้าง มีใครสาวกน้องวานโอ้โห ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
ค่ะ
น้องวันนี่ไม่ได้หยิ่งนะครับ ไม่ค่อยพูดแต่ไม่ค่อยพูดค่อยจาเพราะแกเจ็บคอ
ใช่เหรอคะ
ใช้เสียงว่าแกเจ็บคอแต่จริงแกน่ารักนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วน้องวันนี่แหละตอนนี้วันนี้จะไม่กลับบ้านนะน้องวันวันนี้น้องวันจะเมาก่อน
เมาที่ไหนคะพี่อุ๋ย
จะเมาตรงนี้ก่อนเลย
เมาไม่ขับด้วยปะคะ
เมาแล้วก็ไม่ขับแล้วก็ไม่กลับบ้านจะนอนเฝ้าบูธมันอยู่เนี่ย
โอเคค่ะ
นะครับ ไม่ต้องบอกนะไม่ต้องบอกเลย
โอเคโอเคได้ค่ะได้ค่ะ
<laughs> นะครับติดตามน้องวันได้น้องวันอยู่ใน Facebook เยอะๆแล้วก็มาหาน้องวันชื่อ
ค่ะ
Facebook ชื่ออะไรนะครับ
ถ้าชื่อทวิตตี้วันค่ะ
นะครับทวิสตี้วันนะครับไปหาดูได้นะครับได้ตามแผงหนังสือทั่วไปนะครับไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะพี่อุ๋ย
นะครับใน Facebook นะครับน้องวัน
ค่ะ
สาวน่ารักใสๆจาก ABAC เนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
จบมากี่ปีละ
จบมา ประมาณ2 ปีค่ะ
2 ปีแล้วนะครับไปทายอายุกันเองนะครับผมมือดังๆน้องวันหน่อยครับ
ขอบคุณค่ะ
มาละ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  จำน้องคนนี้ได้ไหมครับ มีสาวกไหม มีสาวกไหมมีไหม
อ่ะ พี่คนนั้นเขาติดตามทุกคนเลยอะค่ะ
เขาติดตามทุกคนเลย นะครับเอาแนะนำตัวหน่อยสิน้องตุ๊กตา
ตุ๊ก ตุ๊กตาค่ะเอ็มปวีวัฒน์ธรรมสิริค่ะ
นะครับน้องตุ๊กตา
อะไรนะคะ ตุ๊กตา
นะครับน้องตุ๊กตาเป็นหนึ่งในสาวๆที่ไฮโซ
ค่ะ
อะไรนะยามาฮ่าเขามาถ่ายรูปใช่ไหม
ใช่ค่ะ ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ
ชัญญา
ธัญญา
ค่ะ
ธัญญาเขามาถ่ายรูปด้วยเขาถ่ายรูปกับเราเพราะอะไรครับ
ค่ะ เขาบอกว่าเขาไม่อยากเลือกสีก็เลยมาขอถ่ายกับทุกคนเลย
จริงหรือเปล่า
จริง
หรือว่าเขาโดนเราข่มอยู่
ไม่คมไม่คมเขาไม่อยากเลือกสีช่วงนี้การเมืองกำลังร้อน
เหรอ จริง แล้วจุดเด่นของตุ๊กตาคืออะไรครับตอนนี้
อะไรนะคะ จริงๆจุดเด่นอยู่ที่อายุค่ะ อายุเป็นเพียงตัวเลขอายุน้อย
อายุน้อยเหรอปีนี้เท่าไหร่ครับ18หรือ19
ค่ะ จริง 13ค่ะ
บางทีจะบอกว่า30นะถ้า30นี่พี่ต้องไปเปลี่ยนวิธีการคัดพริตตี้แล้วนะเนี่ย อายุน้อยกว่าเพื่อน
อายุน้อยค่ะ
อายุน้อยนะครับเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กตาด้วยนะครับน้องตุ๊กตาคงจะอยู่กับเราไปอีกนะครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
มาอีกคนหนึ่งนะครับวันนี้หน้าเหยเกมากเหนื่อยนะจ๊ะ
ไม่เหนื่อยค่ะ เสียใจค่ะ
น้องส้มแป้งนะครับ
งานจบแล้ว
เอาทำไมล่ะ
เสียใจไม่ได้เจอพี่ๆทุกคนไม่ได้เจอพี่อุ๋ยแล้ว
จริงว่าโอ๊ย อย่ามาเคาะกะลาให้หมูดีใจนะเว้ย หมูเคี่ยวตันนะวันไหนมีใครเป็นสาวกน้องใบเฟิร์นบ้าง
ขอบคุณค่ะ
ไม่มีจะได้ไล่กลับบ้านนะ ของเรานี่ได้ข่าวว่าเป็นเขาเรียกอะไรเจ้าแม่ไอจีเจ้าแม่เฟซบุ๊กใช่ไหม
ไม่ขนาดนั้นค่ะ ก็แค่บอก good night kiss ทุกคืนแค่นั้นเองจุ๊บจุ๊บ
คุณไนท์เกสนะครับแล้วมีคนมาดูกี่คนไหนพวกเนี้ย
มีคน follow แค่260,000ค่ะ
260,000เนี่ยโอ้โห
ค่ะ
แพงกับมอเตอร์ไซค์ไหมเนี่ย โอ้โห
260,000 คนค่ะ
สุดยอดสุดยอดสุดยอดนะครับน้องใบเฟิร์นมีดีตรงไหนผมคงไม่ต้องบรรยายรู้กันเองด้วยสายตา
ค่ะ
นะครับขอบอกเสียงปรบมือให้กับน้องใบเฟิร์นด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาล่ะครับมาแล้วนี่ยังไม่ต้องแนะนำตัวคนนี้นะครับไปขอแม่เข้ามา ทำงานอยู่อบจ.จังหวัดอะไรนะ
จันทบุรีค่ะ
จันทบุรีตอนนั้นดูไม่ได้เลยใส่เสื้อสีกากีโทษทีตอนไปเจอนี่เหมือนพันโลงมาก
ใช่ค่ะ
เนี่ยมาชุบตัวซะอย่างดีเป็นไงออกมาเป็นไงพอไหวไหมครับ พอไหวนะ
สวยไหมคะสวยไหมคะ
แนะนำตัวหน่อยน้องอลิส
ค่ะชื่ออาลิสค่ะชื่อนางสาวอาลิสาผ่องแผ้วค่ะ
นะครับน้องอลิสนี่เป็นไงบ้างตอนนั้นได้แฟนคลับเยอะเลยสิแก่ๆหัวล้านหัวล้าน
รุ่นแม่ค่ะ
เป็นรุ่นแม่
ใช่ค่ะ
รุ่นลุงรุ่นพ่อหมดเลย
ค่ะ
ถามเลยอยากถามมานานแล้วไปทำงานอะไรนะอบจ.อย่างเงี้ย
ค่ะ
มีคนมาจีบบ้างไหม
ไม่มีค่ะ
ฮะ
จริงๆไม่มีค่ะเพราะว่าอายุเขาโตกันแล้วอะค่ะแล้วก็มีลูกมีสามีกันแล้วมีแต่คนแก่ๆแล้วค่ะ
แก่แล้วทำไมเขาไม่มาจีบเราอ่ะ
ก็ไม่มีวัยรุ่น
ไม่มีวัยรุ่น
ใช่
ตรงนี้ก็ไม่มีวัยรุ่นแล้วนะ นะครับ
ค่ะ
ก็วันนี้จะกลับมาเข้าสู่สังเวียนแล้วใช่ไหม
เปล่าค่ะอยู่ Hyundai ต่อ
เอาเข้าสู่สังเวียนแล้วไง ไม่อยู่แล้วใช่ไหมคุณดาเข้าสู่สังเวียนว่าเหมือนมันเนี่ยจูนไหมจูนไหม นะ กลับเข้าสู่สังเวียนวงการพริตตี้อีกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นพวกเราให้การต้อนรับน้องเขาหน่อยนะครับน้องอลิสนะครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
มา
ออกทุกปี
เอ็งมานี่เลยเอ็งมานี่เลย ขอถามหน่อยครับตรงนี้ครับมีใครเบื่อน้องปูเป้แล้วมาขอดูมือหน่อยใครเบื่อ
เจอไหม
ใครเบื่อขอมือ
ไม่มีคนยกเลย
เอ้า มีใครรักปูเป้บ้างขอเสียงหน่อย เป็นเจ้าแม่ที่ยังมีเสน่ห์ร้ายลึกผมรู้จักปูเป้มานานมากนะครับอาจจะรู้จักบ้างกับพวกเรานิดนึงนะครับแต่ทุกคนพูดกันตรงๆนะเพิ่งปีนี้ได้เห็นปูเป้ออก Facebook แล้วได้เห็นแกทำอะไรประหลาดๆนะทำให้ดูซิใน
ใน Facebook เหรอคะ
Facebook ทำให้ดูซิทำไง
คำประหลาดเยอะเลยอ่ะ
เอาประหลาดสักหนึ่งอันมาสิ
บางทีหนูก็เต้นท่าปลาโลมา <laughs> บางทีหนูก็จุ๊บจุ๊บ <laughs> จร
จริงป่ะแล้วพิริตตี้ตัวแม่ทำอย่างนี้เหรอ
ง ก็นิดนึงอ่ะพี่อุ๋ยเพราะว่ามีคนติดตามเราเราก็ต้องนิดนึง
นี่นะ
อะไรอย่างเงี้ย
ใครรู้จัก Facebook ปูเป้บ้างขอดูมือหน่อยดิ ถ้าไม่มีไป add เลยชื่ออะไรนะปูเป้อะไรนะ
Facebook เหรอคะ Facebook ชื่อปูเป้จัง underscore น่ารักค่ะ
เราเป็นภาษาอังกฤษบทนะครับผม
ใช่แล้ว
แล้วปูเป้ก็จะมาทุกคืนเลยอา
อ๋อ ถ้าทุกคืน
ปูเป้อูแวะอูแวะอะไรเนี่ย
อ๋อ ถ้าทุกคืนจะเป็นภาพนิ่ง แต่ถ้าเป็นอินสตาแกรมจะเป็นภาพนิ่งบ้าง เคลื่อนไหวบ้าง
เคลื่อนไหวบ้างนะครับปูเป้นี่ถือว่าเป็นรุ่นใหญ่มากเลยใครจะบอกให้นะพี่ๆน้องๆตรงนี้นะครับจะมีคนไหนที่อายุ35แล้วสวยอย่างนี้ได้บ้าง
ไม่ถึงพี่อุ๋ยใจเย็นใจเย็นเอาลดลงมาอีกลดลงมาอีก ลดลงมาอีกนิดนึง
นะครับก็ถือว่าเป็นพริตตี้รุ่นใหญ่ของ Hyundai ที่สร้างชื่อกับ Hyundai Motor Thailand ขอเสียงปรบมือหน่อยนะครับสาวๆตรงนี้ด้วยครับผมทุกคน
ขอบคุณค่ะ
เอาละครับลำดับต่อไปนะครับไม่เป็นการเสียเวลาสนุกสนานกันตรงนี้นะครับเลยอยู่กันได้ถึงเที่ยงคืนนะครับเราจะมาสู่ช่วงของ ฉลองปีใหม่ อยู่ไหนเอ่ยสาวๆ Hyundai Angel ของเราจะร่วมฉลองปีใหม่ด้วยเดี๋ยวไปหาอะไรกินกันก่อนนะ ไปพักผ่อนก่อน ขึ้นหรือยังครับขึ้นหรือยัง